เราจะมาบอกไอเดียน้ำหอมคู่ สี่ สไตล์ครับ คู่รักแบบโรแมนติกเร่าร้อน คู่รักแบบ working woman working man คู่รักสไตล์เกาหลีเกาหลีน่ารัก คู่รักสายฮาชิลลุย เหมาะกับน้ำหอมไหน มันคือคู่นี้ครับ สวัสดีครับผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะ กลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับคลิปนี้ครับผมจะมาเอาใจคนมีความรักมักดูเด็กลงไปนิดนึงนะครับเรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลวาเลนไทน์ครับผมคิดว่าทุกคนที่กำลังดูช่องผมไม่ว่าเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายเนี่ยต้องการหาของขวัญให้คนที่คุณรักอยู่ใช่ไหม Scent of Byrd ครับทำตัวเป็นประโยชน์ครับเราจะมาบอกไอเดียกางเกงในคู่ครับไม่ใช่บอกไอเดียน้ำหอมคู่นั่นเองนะครับน้ำหอมมีหลายคนบอกว่าไม่ควรซื้อให้กันและกันเพราะว่าเราอาจจะซื้อได้อย่างไม่ถูกใจคนรับแต่ผมรู้สึกว่าคนเราไม่จำเป็นต้องมีน้ำหอมหนึ่งขวดนะบางทีการที่เราซื้อน้ำหอมให้ใครเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องฉีดกลิ่นนั้นทุกวันอาจจะฉีดเพื่อรำลึกถึงใครบางคนที่ซื้อให้ก็ได้ซึ่งวันนี้น้ำหอมที่ผมจะแนะนำเนี่ยมีทั้งหมดสี่คู่นะสไตล์แรกก็คือคู่รักแบบโรแมนติกเร่าร้อนฟัดกันทั้งวันอะไรอย่างนี้นะหวานเจี๊ยบกันทั้งวันนะคู่รักแบบที่สองเป็นคู่รักแบบ working woman working man ทำงาน professional สายแบบนักธุรกิจ สาม คู่รักสไตล์เกาหลีเกาหลีน่ารัก cute cute เบลเบลนะครับหยิกแก้มกันทั้งวันไปคาเฟ่อะไรอย่างนี้และคู่ที่สี่คู่รักสายฮาชิลลุยเดินทางไปไหนไปนั่นนะครับเฮฮากันทั้งวันซึ่งการซื้อของคู่เนี่ยมันจะมีกฎอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันจะเหมือนกันทุกๆของก็คือมันจะต้องหน้าตาเหมือนเหมือนกันคล้ายกันมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคู่ที่ผมเลือกมาเนี่ยจะมาจากแบรนด์เดียวกันลายเดียวกันขวดหน้าตามันเลยจะคล้ายๆกันร่วมเพลงครับพร่ำมาเยอะแล้วไปพบกับน้ำหอมคู่สี่สไตล์ครับไปกันเลยครับคู่รักแบบแรกครับคือคู่รักสไตล์โรแมนติกร้อนแรงร้อนรุ่มนะครับฟัดกันทั้งวันเหมาะกับน้ำหอมไหน มันคือคู่นี้ครับมาจากแบรนด์ Guerlain ครับ Cherry Oud กับ Fève Gourmand ครับคู่รักสไตล์นี้เนี่ยต้องการน้ำหอมที่ค่อนข้างกลิ่นโรแมนติกเร่าร้อนดมแล้วเซ็กซี่กันทั้งคู่นะครับเริ่มที่ฝั่งคุณผู้ชายกันก่อนนะครับผมแนะนำเป็น Cherry Oud นะครับซึ่งเชอร์รี่เนี่ยจะให้ความรู้สึกของความเย้ายวนน่ากินเหมือนเวลาเรากินเชอร์รี่เชื่อมเนี่ยมันจะมีความหวานหวานแต่พอดมไปลึกๆแล้วเนี่ยกลิ่นนี้มันจะมีหนังกับกฤษณามาแฝงนะครับซึ่งหนังเนี่ยใช้ความรู้สึกของความดิบความ exotic นะครับพอมันใส่กฤษณาเข้ามาเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกของความ luxury นะเพราะว่ากฤษณาเนี่ยน้ำหอม Middle East ชอบใช้นะแต่กลิ่นนี้ใช้ในปริมาณที่พอดีไม่ได้ออกไปทางอาราเบียนมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเติมความ luxury ให้กลิ่นนึกภาพเหมือน Mister Grey อ่ะมีทั้งความ luxury มีทั้งความ animalic เซ็กซี่เย้ายวนผมแนะนำมากๆสำหรับผู้ชายสายแบบเซ็กซี่ Mister Grey ส่วนคู่ของ Mister Grey ครับต้องเป็นกลิ่นแน่นอนครับ Fève Gourmand ครับของ Guerlain ลายเดียวกันเลยครับเหมาะสำหรับเป็นคู่ตุดางันมากๆนะฮะ กลิ่นนี้เนี่ยคุณฉีดตอนแรกคุณจะนึกว่ามันเป็นกลิ่นแบบช็อกโกแลตหวานๆน่ารักน่ารักแบ๊วๆนะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดคุณดมไปดีๆอ่ะหรือว่าเวลาเหงื่อออกอะไรเงี้ยมันจะมีกลิ่นของรัมกับกลิ่นของชาไม่ไหม้ burn burn smoke ขึ้นมาครับซึ่งรัมเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะให้เกิดความรู้สึกของความเมาเมาเยาวชนอย่างนั้น <laughs> ในความรู้สึกอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีความรู้สึกของความ burn burn ไม่ไหม้น่ากินแต่ก็เซ็กซี่เย้ายวนอะไรเงี้ยสมมติผู้หญิงอ่ะฉีด Fève Gourmand มาเนี่ยตอนแรกผมได้กลิ่นผมก็จะคิดว่าเอ้ยเป็นผู้หญิงที่แบ๊วๆหรือเปล่าชอบกินช็อกโกแลตอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่พอถลำลึกเข้าไปแล้วครับโอ้โหเบื้องหลังนี่มีความลึกลับซับซ้อนทำให้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เซ็กซี่แล้วก็แบบ seductive มากๆนะครับ Mister Grey and Missus Grey ได้ไหมคู่รักสไตล์ที่สองครับคู่รักแบบ working woman working man ทำงาน professional สายแบบนักธุรกิจต้องสองกลิ่นนี้เลยครับ จากแบรนด์ Maison Francis Kurkdjian ครับ L'Homme à la Rose กับ à la Rose ครับ อันนี้เขาทำมาเป็นคู่กันเลยนั่นแหละแรกเลย เพราะว่าอันนี้ L'Homme แปลว่าผู้ชาย อันนี้ชื่อ à la Rose ปกติสร้างมาสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะ สองกลิ่นนี้คือกลิ่นกุหลาบที่ดีที่สุดในน้ำหอมโลกปัจจุบันกลิ่นหนึ่งเลยเอางี้ดีกว่า ที่ผมแนะนำให้ผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นคู่ working woman เนี่ยเพราะว่าความกุหลาบเนี่ยมันจะทำให้รู้สึก luxury ในความรู้สึกผมนะพวกน้ำหอมหรูๆทั้งหลายจะมีกุหลาบเข้ามาเป็นส่วนผสมแน่นอนนะครับเริ่มที่ผู้หญิงก่อนดีกว่ารอบนี้นะครับ à la Rose ทำไมผมถึงบอกว่าเป็น the best กุหลาบ เพราะว่าเขาใช้กุหลาบ สอง สายพันธุ์นะมาจากฝรั่งเศส ชื่อว่า Rose Centifolia นะครับกับกุหลาบจากบัลแกเรียนะครับชื่อว่า Damascena Rose ซึ่งในขวด หนึ่ง ขวดอ่ะในเว็บเขาเขียนไว้เลยว่าใช้ดอกกุหลาบ Centifolia เนี่ยสองร้อยห้าสิบ ดอกในการทำกลิ่นนี้ บวกกับ Bulgaria Rose หรือว่า Damascena Rose เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอกในการทำกลิ่นนี้ขึ้นมา หนึ่ง ขวดนะครับซึ่งโม้มาขนาดนี้แล้วครับกลิ่นของมันเนี่ยมามาลองกัน ให้คุณนึกถึงเวลาที่คุณเดินเข้าไปในร้านดอกไม้ที่ขายแต่กุหลาบซึ่งการจะเป็นดอกกุหลาบอย่างสมบูรณ์จริงๆเนี่ยมันจะต้องมีกลิ่นของความชื้นของกิ่ง ก้านของโอเอซิสที่ปักมันอยู่ในร้านดอกไม้เนี่ยตัวนี้มาทุกอย่างเลยความเขียวของก้าน ทั้งดอกที่มีความรู้สึกของความชื้นๆอยู่ แล้วก็มีกลิ่นโอเอซิสเวลาผู้หญิงคนไหนฉีดอ่ะก็จะรู้สึกของความ quiet luxury อ่ะไม่จำเป็นต้องฉีดน้ำหอมที่โอ้โหหวานเจี๊ยบนู่นนี่อะไรเงี้ยกลิ่นดอกไม้ที่มันจริงมากๆมันส่งเสริมให้คุณรู้สึกหรูหราแบบธรรมชาติอ่ะส่วนคู่ของเธอครับ L'Homme à la Rose กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมรีวิวในช่องเยอะมากอยู่แล้วนะครับคือง่ายๆมันคือกลิ่นเหมือน à la Rose เมื่อกี้เลยคือคุณเดินเข้าไปใน flower shop เป็นกลิ่นกุหลาบที่จริงมากๆนะครับช่วงกลิ่นเปิดเนี่ยเหมือนกันเลยแต่สิ่งที่เพิ่มมามากกว่าตัว à la Rose เมื่อกี้นะคือเขาจะใส่ amberwood เป็นสิ่งที่น้ำหอมสมัยใหม่พวก Dior Sauvage Bleu de Chanel Acqua di Gio Profondo อะไรพวกนี้ชอบใส่มันจะทำให้น้ำหอมเนี่ยติดทนขึ้นกระจายดีขึ้นเพิ่มความแน่นให้กับน้ำหอมเหมือนกับเอา à la Rose บวกกลิ่นไม้ไม้ที่หวานหวานแน่นๆขึ้นใครฉีด L'Homme à la Rose ผมจะรู้สึกว่าเป็นผู้ชายที่ดูมี taste เพราะปกติผู้ชายจะไม่ใช้น้ำหอมกลิ่นกุหลาบกันแต่กลิ่นนี้เป็นกลิ่นกุหลาบที่ผสมกับความ sport sport ไม้ไม้เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ดูเป็นผู้หญิงมากเกินไปแต่มันจะเป็นผู้ชายที่ดูแบบ luxury หรูหราอะไรเงี้ยให้ความรู้สึกอย่างนั้นเป็นแบบ ซี อี โอ หนุ่มทำงานอยู่กลางสาทร หรือเป็นแบบเด็กนอกอะไรเขารู้สึกอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นสาย working man working woman นะ ไปลองดมกันครับ คุณน่าจะชอบ ซึ่งนอกจากการจะซื้อน้ำหอมคู่กันแล้วนะครับ มีอย่างหนึ่งที่เป็นอย่างแรกๆที่นิยมมากๆที่คนซื้อให้กันเป็นคู่นะครับ ก็คือ นาฬิกาคู่นั่นเองนะครับอ่าซึ่งนาฬิกาคู่สวยๆนี้ครับมาจากแบรนด์ Rado ครับ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเราในคลิปนี้นั่นเองนะครับ Rado เป็นแบรนด์นาฬิกาสวิสที่เก่าแก่มากๆนะครับ ก่อตั้งปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด สัญลักษณ์ของ Rado เนี่ยจะเป็นรูปเหมือนสมอเรือที่เคลื่อนที่ได้นะครับ มีชื่อว่า Moving Anchor นั่นเองนะครับ ซึ่งในวงการนาฬิกาเนี่ย Rado นี่คือเป็นผู้นำด้านวัสดุศาสตร์เลยนะครับ เพราะเป็นแบรนด์แรกที่เอาวัสดุไฮเทคเซรามิกเนี่ยมาผลิตนาฬิกาครับทำไมถึงต้องใช้ไฮเทคเซรามิกมาทำตัวเรือนนาฬิกาด้วยครับ มีอยู่ สี่ อย่างครับ คือ หนึ่ง ไม่เป็นสนิมครับ สอง ถ้าเกิดคนแพ้พวกโลหะ คนใส่จะไม่แพ้ครับ สาม คงทนรอยขีดข่วนมากกว่าโลหะที่คุณเคยใช้ครับ สี่ มีน้ำหนักเบานะครับ อันนี้ผมยืนยันนั่งยันนอนยันเลยนะครับ เพราะว่าใส่นาฬิกา steel มาเยอะนะครับ นาฬิกาเซรามิกเนี่ยเป็นนาฬิกาที่เบามากๆ ซึ่งรุ่นที่ผมถืออยู่ตอนนี้ครับ มีชื่อรุ่นว่า Two Square Automatic Open Heart นะครับ สร้างมาเป็นนาฬิกาคู่เลยนะครับ เพราะว่าสีดำเนี่ยเป็นของคุณผู้ชายเนาะ แล้วก็สีขาวเนี่ยเป็นของคุณผู้หญิงนะครับ ขนาด สามสิบแปดมิลลิเมตรเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็จะมีการโชว์เครื่อง อ่า มองจากด้านหน้าก็จะเห็นเครื่องด้านในนะครับ ทั้งสองเรือนเหมือนกันนะ แล้วก็ที่ไปด้านหลังก็จะเห็นเครื่องโชว์อยู่ด้านหลังเช่นเดียวกัน มีการเปิดทั้งหน้าเปิดทั้งหลังเหมือนกันทั้งสองเรือนนะครับ แต่จริงๆผมจะบอกว่ามีอยู่ สอง อย่างที่ต่างกันนะครับ แต่อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นนาฬิกากลไกแบบ automatic นะครับ สำรองพลังงานได้ แปดสิบ ชั่วโมง หน้าปัดเป็นแบบสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ เป็นแบบ monoblock ก็คือเป็นแบบชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่หลุดไม่พังง่ายๆแน่นอนนะครับ กระจกที่ใช้เนี่ยเป็นแบบคริสตัล sapphire เป็นกระจกที่แข็งแรงที่สุดแล้วนะครับ อยู่ในนาฬิกา top ๆทั้งหลายนะครับ แล้วก็เจ้าตัวบานพับครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยทำมาจากวัสดุไทเทเนียมนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบาและแข็งแรงมากๆนะครับ แล้วก็ตรงกลไกที่เวลาเรามองเข้าไปข้างในเนี่ยครับ จะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นลายฉลุฉลุนะ มันเรียกว่า Côte de Genève นะครับ พวกนาฬิกาแพงๆชั้นสูงอ่ะจะใช้วิธีการสลักแบบนี้เพื่อให้เกิดลวดลายที่สวยงามนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันทั้งหมดไปแล้ว ส่วนที่ต่างกันนะครับสองอย่างนะก็คือของคุณผู้หญิงสีขาวครับ ตรงหลัก สิบสอง หลักที่บอกเวลาเนี่ยจะมีการใส่หลักเพชรเข้าไป สิบสอง อันนะครับ รวมน้ำหนักของเพชรเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก กะรัตและก็อีกอย่างหนึ่งครับ เข็มของคุณผู้หญิงสีขาวจะเป็นสี yellow gold ส่วนของคุณผู้ชายครับ สีดำเนี่ยตัวเข็มเนี่ยจะเป็น rose gold จากคุณสมบัติที่พูดมาทั้งหมดครับ สิ่งที่สองเรือนนี้ทำได้ดีมากที่สุดจริงๆสำหรับผมนะ ก็คือความคุ้มค่าคุ้มราคาครับ อย่างที่รู้ครับนาฬิกาฝังเพชรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบการโชว์เครื่องโชว์อะไรแบบนี้นะครับ มาจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยแบรนด์อื่นเนี่ยผมว่ามีหลักแสนปลายถึงเป็นหลักล้านนะครับ ถ้าคนเล่นนาฬิกาจะรู้กันดีนะ แต่เรือนสีขาวนี้ครับของผู้หญิงครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ ส่วนเรือนสีดำของคุณผู้ชายครับอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับ มาถึงน้ำหอมสไตล์ที่สามครับ คู่รักสไตล์แบ๊วๆน่ารักเกาหลีอะไรอย่างนี้นะ cute ๆนะครับ คู่นี้เลยครับ Powder Matcha กับ Leaf Lotus ครับ ของ Kenzo ครับ ขวดก็รู้ถึงความมินิมอลแล้วนะครับ น่ารักจริงๆดู เริ่มที่ฝั่งผู้ชายครับ Powder Matcha ชื่อก็บอกแล้วนะครับ Powder Matcha ใครเป็นสายคาเฟ่หรือชอบขนมหวานอะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นเนี้ยน่าจะเป็นกลิ่นที่เหมาะมากๆ เพราะว่าเวลาคุณฉีดอ่ะให้คุณนึกถึงโมจิที่ใส่ไส้เป็นชาเขียวขมๆอ่ะกลิ่นอย่างนั้นเป๊ะๆเลยใครชอบกลิ่นโมจิกลิ่นชาเขียวอะไรเงี้ยกลิ่นเนี้ย the best ครับเอาใจสายคาเฟ่เลยอันนี้นะฮะสำหรับผู้หญิงที่แบบชอบกินขนมอะไรเงี้ยให้คุณผู้ชายฉีดนะแล้วก็จะไปง่ำกันเองก็เรื่องของคุณนะส่วนอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมแนะนำเป็นคู่กันก็คือ Love Lotus มันเป็นกลิ่นที่ inspiration ของมันจริงๆแล้วอ่ะคือมันต้องการทำกลิ่นของดอกบัวที่อยู่ในสระแบบญี่ปุ่น เวลาแบบแสงแดดส่องมากระทบกลิ่นความสงบเซนเซนให้ความรู้สึกอย่างนั้น ซึ่งเวลาผมดมกลิ่นเนี้ยสิ่งที่มันให้มามากๆก็คือความรู้สึกแป้งๆกลิ่นของพวกแนวไอริสหรือ orris หรือ violet อยู่ในนี้ด้วยนะครับความรู้สึกของผมนะเวลาดมเราจะนึกถึงกลิ่นของลิปสติกแป้งๆนิดนึงผมมองว่าผู้หญิงถ้าฉีดกลิ่นเนี้ยจะให้ความรู้สึกของเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดู clean สะอาดใส่เสื้อผ้าสะอาดมาให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะครับแบบน่ารักน่ากอดน่าทะนุถนอมกันสองคนเนี้ยซึ่งใน line Kenzo Mimori เนี่ยครับน้ำหอมทุกกลิ่นอ่ะจะให้ความรู้สึกของความสบาย comfort ไม่ได้พุ่งกระจายมากเป็นกลิ่นติดตัวรอบๆซบกันใกล้ๆน่ารักน่ารักตาชาเขียวกับใยดอกบัวนะครับหอมมากๆมาถึงคู่รักสไตล์สุดท้ายครับคือคู่รักสายลุยสายฮานะครับสายเที่ยวสายชิลอะไรอย่างเงี้ยเนาะต้องสองกลิ่นนี้ครับ มาจากแบรนด์ Acqua di Parma นะครับแบรนด์สุด fresh ของอิตาเลียนนะครับฝ่ายผู้ชายผมแนะนำเป็น Mirto di Panarea นะครับส่วนฝ่ายผู้หญิงผมแนะนำเป็น Magnolia Infinita ครับเริ่มที่ฝ่ายผู้ชายครับอยู่ในลาย Blu Mediterraneo เนาะ Mirto di Panarea ครับผู้ชายสายลุยเนี่ยส่วนมากก็จะชอบแบบเที่ยวทะเลปีนเขาอะไรอย่างงี้เนาะหรือว่าต้องการน้ำหอมที่ฉีดได้ทุกวันแบบไม่กลัวแดดเป็นผู้ชายลุยๆอะไรเงี้ยกลิ่นนี้เหมาะมากๆเพราะว่าเวลาฉีดอ่ะมันจะให้รู้สึกเย็น fresh มากๆมันมีโน้ตของเลมอนที่มาจากคาราเบียนะครับอิตาเลียนเลยแล้วก็มีความรู้สึกของความเย็นเย็นมิ้นมิ้นเหมือนเราฉีดความสดชื่นออกมาอย่างนั้นแต่ก็ยังมีความติดดอกไม้นิดนึงเพื่อให้เกิดความหรูหราให้รู้ว่าเอ้ยใช้น้ำหอมแพงนะเหมือนกับเรากำลังไปทะเลนะครับแล้วก็ได้กลิ่นของค็อกเทลแบบเย็นๆที่เป็นเลมอนอะไรเงี้ยให้เขารู้สึก fresh แบบนั้นเลยนะครับเวลาที่ผมนึกอะไรไม่ออกนะครับในอากาศประเทศไทยแบบนี้ร้อนๆอะไรเงี้ยผมจะฉีดตัวนี้บ่อยมากๆนะครับแล้วก็ใช้ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะไปได้ทุกที่ทุกเวลากลิ่นหอมสดชื่นเข้าใจง่ายหรูหราอย่างนี้ดีกว่านะครับส่วนคู่ของผู้ชายสายลุยครับผู้หญิงสายฮาผู้หญิงสายลุยครับต้องตัวนี้เลยครับ Magnolia Infinita ตัวนี้เป็นหนึ่งในกลิ่นโปรดของแบรนด์ Acqua di Parma ของผมเลยนะส่วนตัวผมฉีดเองด้วยนะแต่ผมมองว่ากลิ่นนี้ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แต่ผู้หญิงจะฉีดแล้วรู้สึกเท่กว่า ด้วย ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ Acqua di Parma เนี่ยถึงแม้ว่าจะชื่อ Magnolia ซึ่ง Magnolia เป็นดอกไม้นะแต่เขาก็ยังใส่ความ citrus หรือความผลไม้สดชื่นบอกมาให้เห็นชัดเจนและประกอบกับ Magnolia เนี่ยเป็นดอกไม้ที่ผมจะรู้สึกว่าเวลาดมแล้วเรารู้สึกเย็นๆนะเป็นกลิ่นโทน floral ที่ผู้หญิงทุกคนเข้าใจและรู้จักนั่นแหละครับแต่มีความรู้สึกเย็นความรู้สึกของความผลไม้ citrus สดชื่นมันจะทำให้เกิดความรู้สึกของความ fresh เวลาเราไป เที่ยวทะเลหรือเที่ยวป่าเขาลุยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ความรู้สึกสดชื่นได้ทั้งวันสองกลิ่นนี้เลยเหมาะมากๆครับกับการเป็นคู่รักสายลุยสายชิลครับฝากไว้สุดท้ายครับถ้าเกิดใครเนี่ยอยากมีของคู่ที่มีมูลค่านะครับใส่คู่กันก็น่ารักนะเก็บไว้เป็นแบบความทรงจำตลอดไปนะครับเหมือนกับนาฬิกาที่ไขลานเมื่อไหร่นะครับก็กลับมาเดินต่อได้เสมอครับอย่าลืมนาฬิกาจาก Rado ครับนาฬิกาคุณภาพจากสวิสนะครับซึ่งตอนนี้ Rado ครับเขารับประกันไม่ใช่แค่สองปีแล้วครับเพิ่มเป็นห้าปีนะครับสำหรับนาฬิกาทุกเรือนที่ซื้อต่อไปนี้นะครับถ้าใครอยากมีนาฬิกาหรูนะครับดีไซน์ timeless ใส่แล้วเบาสบายผมบอกเลยว่าให้ไปลองใส่ดูแล้วคุณจะเข้าใจนะครับ feel it นะครับว่าการใส่นาฬิกาที่มาจาก high-tech ceramic อ่ะมันเบาสบายกว่านาฬิกาที่คุณเคยใส่มาขนาดไหนนะใครสนใจนาฬิกาจาก Rado ครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางด้านล่างนะครับโอเคครับจบแล้วครับกับการแชร์ไอเดียน้ำหอมสำหรับคู่รักสี่สไตล์นะครับคุณเป็นคู่รักแบบไหนนะครับพิมพ์มาด้านล่างเลยหรือว่าใครเนี่ยจะแนะนำน้ำหอมคู่รักให้เพื่อนๆนะครับมาแชร์กันได้หรือว่าคุณเคยซื้อน้ำหอมให้คู่ของคุณนะครับเป็นน้ำหอมคู่กันแล้วคู่ไหน work นอกจากสี่คู่นี้ครับแชร์กันมาได้เลยครับก็ใครที่ชอบคลิปรีวิวน้ำหอมแบบนี้นะครับฝากติดตามช่อง YouTube Scent of Byrd นะครับกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพราะว่ามันจะไม่เวลาที่ผมออกคลิปมาใหม่เนี่ยครับมันจะมี notification แจ้งเตือนไปบอกคุณเลยนะครับว่าผมมีคลิปใหม่ออกแล้วนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องเนาะแล้วก็ฝากติดตาม Instagram Scent of Byrd ครับในนั้นผมจะลงเรื่องราวส่วนตัวของผมครับทำอะไรที่ไหนกินอะไรวันนี้นะครับฉีดน้ำหอมอะไรแล้วก็มีรีวิวน้ำหอมนอกเหนือจากในช่อง YouTube นะครับตัวที่ผมแบบบางทีผมรีวิวไม่ทันเงี้ยผมก็จะไปรีวิวเป็นคลิปสั้นนะครับเป็นรีวิวอยู่ใน ไอ จี นะครับแล้วก็สุดท้ายครับฝาก Facebook ด้วยนะก็จะมีลงรีวิวเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีคลิปยาวๆเหมือนใน YouTube เช่นเดียวกันนะครับสะดวกที่ไหนไปดูที่นั่นแต่จะพิเศษที่ว่า Facebook จะมีข่าวสารน้ำหอมด้วยนะครับแล้วก็มีชวนคุยต่างๆไป community อยู่ใน Facebook นะไปคุยเรื่องน้ำหอมบ้าๆกันได้นะครับวันนี้เซนวัตต้องไปก่อนแล้วครับพบกับคลิปหน้านะว่าจะเป็นคลิปอะไรครับบ๊ายบายขอให้ได้ขอให้โดนครับเพื่อนๆ